สวัสดีนักเรียนชั้นป สาม ทุกคนเลยนะคะ พบกับคุณครูเฟิร์นอีกแล้วค่ะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้เรามาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ มาตรากอกานะคะ มีใครรู้จักมาตรากอกาไหมคะอ่าอาจจะมีคนที่รู้จักแล้วหรือว่าคนที่ยังไม่รู้จักนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกรอบนึงนะคะว่ามาตรากอกานี้เป็นอย่างไรค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่สองมาตรากอกานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยว่ามาตรากอกานี้ในหน่วยนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างค่ะ อันแรกนะคะคำในมาตรากอกานะคะที่ผสมด้วยสระเสียงสั้น และอันที่สองนะคะคำในมาตรากอกาที่ผสมด้วยสระเสียงยาวค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่ามาตรากอกาคืออะไรนะคะคำในมาตรากอกานะคะคือคำที่มีพยัญชนะต้นนะคะผสมกับสระและวรรณยุกต์นะคะและที่สำคัญเลยคือต้องไม่มีตัวสะกดนะคะนักเรียนจำเอาไว้เลยว่ามาตรากอกาไม่มีตัวสะกดนะคะเมื่อไหร่ที่มีตัวสะกดนะคะจะไม่ใช่มาตรากอกาค่ะแล้วก็จะสามารถผสมได้ทั้งสระเสียงสั้นแล้วก็สระเสียงยาวเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคำในมาตรากอกานะคะที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นกันเลยค่ะคำแรกนะคะคือคำว่าตะไคร้นะคะนักเรียนเคยเห็นตะไคร้ไหมคะ อ่าเชื่อว่าทุกคนเคยเห็นนะคะตะไคร้นะคะก็เป็นคำในมาตรากอกาที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นนักเรียนจะสังเกตว่าทั้งคำว่าตะนะคะและคำว่าไคร้ไม่มีตัวสะกดนะคะต่อไปคำว่ากะเพรานะคะกะเพราไม่มีตัวสะกดเช่นเคยค่ะ อ่าต่อไปคำว่าสะเต๊ะนะคะนักเรียนเคยกินไหมคะหมูสะเต๊ะอ่าไม่มีตัวสะกดนะคะนักเรียนลองสังเกตดูเลยค่ะ อ่าต่อไปนะคะเรามาดูคำในมาตรากอกาที่ผสมด้วยสระเสียงยาวค่ะคำแรกนะคะคือปูนานะคะ ปูนะคะสะกดด้วยสระอูสระอูเป็นสระเสียงยาวถูกไหมคะคำว่านาสะกดด้วยสระอาก็เป็นสระเสียงยาวเช่นกันค่ะต่อไปนะคะคำว่าปลาปลาก็สะกดด้วยสระอานะคะเป็นสระเสียงยาวค่ะต่อไปอีกานะคะอีนะคะสะกดด้วยสระอีสระอีเป็นสระเสียงยาวค่ะต่อไปนะคะกากออากานะคะสระอาเป็นสระเสียงยาวค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะคุณครูบอกว่าให้นักเรียนอ่านประโยคนะคะแล้วขีดเส้นใต้คำในมาตรากอกาแล้วก็นับจำนวนคำที่ขีดเส้นใต้นะคะมาเติมในช่องสี่เหลี่ยมนักเรียนพอจะจำได้ไหมคะว่าคำในมาตรากอกาเนี่ยต้องเป็นยังไงอ่าถ้ายังจำไม่ได้นะคะย้อนกลับไปดูในต้นคลิปเลยค่ะคุณครูอธิบายไว้อย่างละเอียดเลยนะคะ พอนักเรียนรู้แล้วเนี่ยนักเรียนก็อ่านโจทย์ข้อแรกแล้วก็ขีดเส้นใต้เลยค่ะถ้าเกิดเจอคำในมาตรากอกาแล้วนะคะอย่างเช่นตัวอย่างค่ะน้ำผลไม้มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะคำว่าน้ำไม่มีตัวสะกดนะคะขีดเส้นใต้ค่ะ คำว่าผลมีตัวสะกดใช่ไหมคะผอโอรอผลนะคะลอลิงเป็นตัวสะกดนะคะคำว่าไม้ไม่มีตัวสะกดนะคะขีดเส้นใต้คำว่าไม้ค่ะคำว่ามี ไม่มีตัวสะกดนะคะขีดเส้นใต้คำว่ามีค่ะคำว่าประไม่มีตัวสะกดก็ขีดเส้นใต้คำว่าประนะคะคำว่าโยดมีตัวสะกดเป็นชอช้างนะคะก็ไม่ต้องขีดเส้นใต้ค่ะคำว่าตอไม่มีตัวสะกดก็ขีดเส้นใต้ไว้นะคะ ร่างกายนะคะมีตัวสะกดก็ไม่ต้องขีดเส้นใต้ค่ะเพราะว่าคำในมาตรากอกาต้องไม่มีตัวสะกดค่ะและนักเรียนก็นับดูนะคะได้เท่าไหร่คะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะได้ห้าคำนะคะนักเรียนก็เอามาเติมในช่องสี่เหลี่ยมข้อหนึ่งอาจจะได้สองคำข้อสองอาจจะได้สามคำไม่เท่ากันนะคะนักเรียนลองดูนะคะได้เท่าไหร่ก็เขียนไปเท่านั้นเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ